สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมมันอยู่กับผม FAROZER นะครับผมมันอยู่เกม Goat Simulator Goat ที่แปลว่าแพะนะครับไม่ใช่แปลว่าผี โอเคครับ จำลองการเป็นแพะ ก็ จะดูครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกมละ มีอะไรให้เก็บด้วยโอ้ หัวติด มันเลื่อนยากจังอะ เดี๋ยวผ่านยากมากนี่อะไร ชุด ผมคือแกะแพะที่ แพะที่ไม่อยู่กับรั้ว คนนี้คน นี่ไง ชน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 คนอุ้ย นี่ไงนี่ไง รถดอกอุ้ย นี่ไงรถดอกอู้ เอ้ยไม่ตายวะถ้าเป็นแพ้ปกตินี่ตายไปแล้วนะ สวัสดีคนตักแผนทำอะไรกันครับเนี่ย มีเด็กแว้น นี่ เจอต้องเจอ แว้นโอ้ นี่ไงอุ้ย รอ นี่ไงอุ้ย อู้ เฮ้ยคิดว่าฟิว อุ้ย ช่างมันเถอะ ไปด้วยไปเลยเอาละ ไปเลยยูฮู ยูฮู โอ้ยไปด้วยยูฮู ยูฮู ยูฮู เนี่ย แต่เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับท่านผู้ชม โหลดได้ใน Play Store ไม่เสียตังค์ด้วย นี่ไง ไปเลยเจ๊อ้ว ยูฮู ยูฮู ดูมือเจ๊ดิ อุ้ยเจ๊ไปไหนล่ะ เจ๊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 เรื่องโคตรยากท่านผู้ชม ล็อกยากมากไม่เล่นละแมวละแมวเจ๊ก็ได้ ท่านผู้ชม นี่มันคืออะไรเนี่ย ขุดอะไรครับเนี่ย แล้วคนนี้ก็ยืนทำอะไร ชนเลยนี่ไง นี่ไงนี่ทำอะไรเนี่ย หนูทิพย์ โอ้รถถอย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 เนี่ยลูกจราจรของแพะ ที่ประท้วงกันนะประท้วงอะไร ประท้วงอะไรกันนะ อุ้ย นี่ไงอุ้ย นี่ไง ยูฮูนี่ไงคนตัว คนถือป้ายไงมาเลยคนถือป้ายเหรอประท้วงเหรอนี่ไงให้รู้ไม่ใช่ ให้ออกไม่ออกเว้ยนี่ เว้ย ยูฮู บัว จั่วอ้ว เฮ้ย สามารถเปลี่ยนตัวได้โอ้ ตัวนี้คือยีราฟ ยีราฟไล่ชนยีราฟไล่ชนนี่ไง เอาไปด้วยเลยนี่ งั้นไปกับรถเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ อุ้ย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้มาอยู่กับผม เพนกวินแต่ร้องเหมือนแพ้เลยนะ ช่างมันเถอะ นี่ไงนี่ไง อุ้ยเพนกวินกูเท่อุ้ยอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอาถ่ายเอา ผมเป็นเพนกวินตัวแสบ แต่ตายไปแล้วอุ้ยยัง ชน มีลิ้นด้วยเหรอ มานี่เลย เขาร้านนี่ไงชนยับ เปิดเข้าไปเถอะ อีกอ่ะไปละเฮ้ย จอแมปมีตัวให้เล่นมากมายเลยนะครับ ทีมผมเป็นใคร อุ้ย นี่จะผมคือไข่ เนี่ย ถึงรถได้ปะ แมวไข่ ครับมีให้เลือกแบบหลายสายพันธุ์มาก มีอันที่ล็อกและอันที่เล่นได้นะ โอเคครับท่านผู้ชมตัวนี้มาอยู่กับผม Spider Goat คือ นะครับแมงมุมแพะ หรือแพะแมงมุมวะ โอเคครับช่างมันเถอะตอนนี้ผมเจอ คู่รักบ่าวสาวคู่หนึ่งกำลัง เอาทำไมผู้หญิงถึงคุกเข่าวะ โอเคครับทำไมผู้หญิงถึงคุกเข่าไม่รู้ครับตอนนี้ท่านผู้ชมดูดิ ขอแต่งงานแล้วเหรอ ไม่นะ นี่ไง เอา นี่ไปฉุกเจ้าบ่าวไว้แล้วกูไปแล้วจ้า โอ้ไปแล้วจ้า ท่านผู้ชมตรงนี้ มันเล็งได้ปะ มันเล็งไม่ได้อะ ท่านผู้ชมนี่มันเล็งไม่ได้อะ ว้า มองไม่เห็น นี่ไงสไปเดอร์แมนโย โอเคนี่ท่านผู้ชมเสร็จละปุ๊บ ปุ๊บเราต้องเล็งไปตรงนู้นปุ๊บ เนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ไม่รู้เหมือนกัน งั้นก็โอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างเอาเดินถอยหลังเนี่ย ก็โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ช่องFAROZERด้วยนะ ครับผมถ้าชอบนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม เกมฟรีใน Play Store นะครับ The Goat Simulator จำลองกันเป็นแพะ ที่มีไข่นี่ไงนี่เอาละ